คมจบให้สรุปดราม่าที่สามีของคุณดิวอริสราออกมาเปิดใจทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงว่าทำไมถึงลบรูปบนอินสตาแกรมจนหมดเกลี้ยง ถ้าอยากรู้ทิชาเล่าให้ฟังค่ะ ชาวเน็ตคนไทยที่สนใจเรื่องของคุณดิวอริสราในช่วงหลายวันมานี้ก็คงจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าคุณเซบาสเตียนลีเขาแทบจะไม่ออกมาพูดอะไรเลย แถมยังทยอยลบรูปบนอินสตาแกรมออกไปหมดจนเหลือศูนย์รูปในที่สุด ข่าวลือต่างๆก็แพร่สะพัดออกมามากมาย ว่าทั้งสองคนอาจจะเลิกรากันไปแล้ว รวมไปถึงมีข่าวลือว่าสามีของคุณดิวทำธุรกิจสีเทาต่างๆนานา จนเกิดกระแสด้านลบเยอะมากๆ ในที่สุดกลางดึกคืนที่ผ่านมาคุณเซบาสเตียนลีก็ได้ออกมาโพสต์เปิดใจแล้วค่ะ เขาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเกิดแปลออกมาคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ มีข่าวเกี่ยวกับตัวเขาเองถูกบิดเบือนไปจนเกินจริง หรือว่าบางข่าวก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง บางข่าวเนี่ยถูกสร้างเพื่อยอด clickbait มากกว่าการบอกความจริงซะอีก เขาก็เลยอยากจะชี้แจงว่าภาพทั้งหมดที่หายไปบนอินสตาแกรมเขาไม่ได้ลบค่ะ เขาไม่ได้โพสต์อะไรบนอินสตาแกรมมา 2 ปีแล้ว เขารู้สึกว่าความทรงจำเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากขึ้น เป็นสิ่งที่เตือนใจในช่วงเวลาที่ดีกว่า และด้วยเหตุผลนี้เขาไม่อยากแบ่งปันรูปภาพเหล่านั้นต่อสาธารณะอีกต่อไปแล้ว โพสต์เหล่านั้นไม่ได้สะท้อนตัวตนของเขาในปัจจุบันแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีอะไรที่จะต้องปิดบัง นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาซ่อนรูปภาพทั้งหมดบนอินสตาแกรมเป็นแบบส่วนตัว เขารู้สึกไม่สบายใจที่ต้องแบ่งปันชีวิตของตัวเอง เขาเหนื่อยที่จะต้องเห็นรูปลูกๆ พ่อแม่ แล้วก็ตัวเขาถูกนำไปใช้เพื่อสร้างข่าวปลอมทั้งที่มันไม่เป็นความจริง อย่างตัวคุณดิวเขาต้องอยู่ในสายตาของสาธารณชนตลอด ก็อาจจะมาพร้อมกับความคาดหวังบางอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่จะต้องจำไว้คือเราก็ยังเป็นบุคคล ทุกคนควรมีสิทธิในพื้นที่ส่วนตัวและขอบเขตของตัวเอง นี่เป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรเคารพ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีอาชีพใด ก็ไม่ควรถูกเปิดเผยชีวิตส่วนตัวโดยที่ไม่ได้รับความยินยอม หนึ่งในข้อกล่าวหาที่ไร้สาระที่สุดที่เขาถูกโยงไปคือการมีส่วนร่วมในอาชญากรรม ข้อหาดังกล่าวเนี่ยเป็นเท็จทั้งหมด ไม่มีมูลความเป็นจริงเลย ตอนแรกก็เอาไปโยงกับการพนันออนไลน์ สักพักก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตอนนี้ก็มากล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธ นี่เป็นการทำลายชื่อเสียงของเขาและเขาก็จะไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้อีกต่อไป คุณเซบาสเตียนลียังกล่าวอีกว่าทุกคนที่รู้จักเขาสามารถยืนยันแหล่งที่มาของทรัพย์สินของเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่รวย ถ้าเห็นเขามีอะไรก็คือนั่นมาจากความรัก และการสนับสนุนของพ่อแม่ของเขาที่ทำงานหนักมาตลอด เขาไม่เคยอ้างว่าตัวเองเป็นคนรวย ขอให้ทุกคนหยุดคาดเดาในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง จากนี้เขาจะใช้ชีวิตแบบเงียบสงบ และทุ่มเทให้กับครอบครัวของเขาเท่านั้น ดิวเป็นแม่ของลูกๆเขา และเธอจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ